สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ ดีจีไรเดอร์ เราก็จะ เดินทางไปร้อยเอ็ดนะครับ กับยายนะครับ
อะไรอ่ะ
ถ่ายคลิป <laughs> เราจะเดินทางไปร้อยเอ็ดนะครับ
อืม
วันนี้ก็ ประมาณ ร้อยหกสิบกิโลครับก็จะไปแล้วก็กลับพรุ่งนี้ครับ ก็ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ การเดินทางนี้ก็สบายๆครับ ขี่เรื่อยๆ แวะที่ไหนก็จะจอดที่นั่นนะ แล้วก็ น้ำมันก็เติมมาแล้วครับ แล้วก็จะจับทริปศูนย์เลยนะตอนนี้ เดี๋ยวเราไปพักที่ไหน เราจะถ่ายดูตอนนี้เราก็กำลังจะเริ่มออกจากบ้านแล้วครับ ไปกัน จุดพักแรก โอเคครับ ขนาดนี้เราก็ถึงปั๊ม ที่ม่วงสามสิบแล้วนะครับ ห่างจากอุบลประมาณสามสิบกิโลนะ ประมาณห่างจากอุบลประมาณสามสิบถึงสี่สิบกิโลนะครับ ที่ ม่วงสามสิบเนี่ยเป็นปตทนะครับ มาเติมเอ้ยมาพักผ่อนนิดนึงนะ เราเติมน้ำมันจากอุบลมาแล้วเต็มถัง ตอนนี้ก็ประมาณเลขไมล์ก็ประมาณสี่สิบกิโลเมตรนะ ก็น่าจะขี่ได้แบบจนถึงบ้านเลย ไม่ต้องเติมอีก เพราะว่าบ้านผมมันประมาณร้อยหกสิบกิโลเองนะ เรามาเส้น อำนาจเจริญนะครับ มาทางม่วงสามสิบมาออกมาจากเมืองทางนี้นะ ทางถนนอะไร สองหนึ่งสองหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับ โอเค เดี๋ยวเราไปจะไปกินข้าวแล้ว เดี๋ยวผมไปหาร้านกับข้าวแถวนี้ ก็เดี๋ยวเราจะออกแล้ว ตอนนี้กำลังรอยายซื้อของซื้ออะไรอยู่นะครับ นี่ก็กินน้ำกินอะไรนะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย ไป ขณะนี้เราก็อยู่ ปั๊มอำนาจเจริญนะ นี่เลยเพิ่งมาถึงเลยนะ ก็ เพิ่งประมาณขี่ได้ประมาณแปดสิบกิโลเมตรแล้วนะครับ จากอุบลมานี่นะ นี่เลย ยายก็อยู่ตรงนี้ ตอนนี้กำลังหาที่พักนะ ทางก็รถไม่เยอะมากครับวันนี้ <laughs> เป็นยังไง ครับ
ใครอ่ะ
เหนื่อยไหม
ใครอ่ะ
YouTube
อ๋อเหรอฮะนึกว่ามีคนโทรมา
เหนื่อยไหม โล่งไหมทาง
โล่ง
<laughs> ครับแล้วเราพักแล้วเราก็จะต้องเดินทางต่อนะครับ ตอนนี้ก็แปดสิบกิโลแล้ว โอเค พักกันแป๊บนึง นอนพักผ่อน <laughs> นี่ รถสวยๆเลยจอดอยู่เด่นมาก กินกาแฟ ขม แต่ไม่มีน้ำตาลก็จะสดชื่นนะ พร้อมลุยไป นี่ครับทุกคน ฝนตกนะ ฮะ นี่ครับ ฝนตกเลยเลย ก็เลยมาพักที่ศาลานะ รถก็จอดอยู่งั้นนะอืม ฝนตกนะมีคนมาพักด้วย ก็ถ้าเกิดเราเดินทางไปอีกเราก็จะถึงหนองพอกนะครับ เป็นอำเภอหนองพอกเรา เป็นเจดีย์ชัยมงคลเป็นสถานที่เที่ยวของ ผาน้ำย้อยเป็นของร้อยเอ็ดนะ ตอนนี้ก็เขตได้ประมาณร้อยยี่สิบกว่าโลแล้วนะครับ ก็พักมาเรื่อยๆนะ ก็ผ่านตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง ครับ ผมก็สบายๆครับขี่มาแปดสิบตลอดทางเลยนะไม่มีขึ้นไปกว่านั้น ขี่แบบสบายๆเลย ก็เดี๋ยวฝนหยุดตกเราก็จะไปต่อนะ โอเค ขณะนี้ฝนก็ดีขึ้นครับกำลังรินๆอยู่ก็ถนนก็เปียกมากเลยเราก็จะค่อยๆขับลงกว่าเดิมนะ ก็แบบดูดิเห็นไหมรถแบบ ถนนเปียกเลยนะ ก็ฝนมันก็กำลังรินอยู่นะมันยังไม่ได้หยุดร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมว่าก็ถ้าเกิดมันหยุดตกหรือถนนดีขึ้นเราก็อาจจะไปหาข้าวกินเลยนะต่อไปอันดับต่อไปตอนนี้ก็คือ นี่เลยนะ เหมือนจะตกมาอีกแล้วแต่ว่าเราต้องรอไปก่อน นี่ ตกฝนตกเนี่ยกำลังตกอีกรอบแล้วเนี่ย ก็ ขี่ไม่ได้ไกลใกล้จะถึงแล้วอีกสักประมาณสี่สิบห้าสิบก็น่าจะถึงบ้านนะฮะ โอเค
บ่เป็นไรเพิ่นก็อาจสิได้มาไวคือว่านั่นล่ะแต่ว่าผู้อยู่ทางนี้น่ะเพิ่นเป็นหลายอยู่ อืม อืมพัดลมยังอยู่บ่
ขณะนี้เราก็ มากินข้าวกันก่อนนะครับ ก็อยู่ร้านอาหารนี่ ร้านปอลาบต้ม กินอะไรยาย
โต๊ะข้างนอกมันไม่ว่าง
นั่งตรงไหน
ตรงไหนก็ได้ มันไม่ใครเขาดู
กินข้าวก่อนนะครับ
ไม่สั่ง
สั่งตรงนั้นเลยใช่ไหมเอา ลาบสุกจานหนึ่งแล้วก็ต้มแล้วก็ข้าวสองครับ
ต้มอะไรคะ
ต้มต้มอะไรยาย ต้มเนื้อครับ
ลาบเนื้อเนาะ
ลาบสุกครับ
ฮะ
ลาบสุกครับ
ลาบนก
ลาบสุกครับ
ลาบสุก
ครับ
สูตรเนื้อหรือสูตรหมู
เอาเนื้อหรือหมูลาบ เอาเนื้อครับ
ลาบเนื้อสูตร
แล้วก็
ต้มเนื้อ
ครับผมแล้วก็ข้าวสอง
ข้าวเหนียวป่ะคะ
ครับข้าวเหนียวครับ
ค่ะ รอสักครู่ค่ะ
ครับ
เพื่อนจะกินอะไรก็ดูสิลูกอยากกินอะไรก็ดู ลอกนอกจากลาบกับต้มแล้วก็ดูอยากกินอะไร
อืม
หรือจะเอาข้าวสวย
ดูรถ ไม่เป็นไรข้าวเหนียวเลย <laughs> อันนี้คือผัดจระเข้นะครับ
อือฮึ
<laughs> ให้ลองชิมเหรอ
ไม่ชิม กินไปเถอะอยากกินน่ะ
เดี๋ยวลองกินดูนะ
กินไม่หมดก็ห่อไปกินบ้าน
อืม อร่อย อืม อร่อยครับ อร่อย อืม พอครับ นี่ครับ ลาบ
ลาบก็อร่อย
ไหน ชิมดิ อร่อยไหม
ป่านนี้แล้วมันต้องอร่อย หิวอืม
<laughs> เราลองกินลาบดู
ออกขม
อืม อร่อย ต้มเนื้อ เป็นไง อร่อยไหม
เอาตัวนี้ของกูนะเอาอย่างนี้เอาแต่สุกี้ทะเล ย่างเหนียวแบบเรียกแบบเออ
อืม อาหารเรานะ กินกันเลย ขณะนี้เราก็กำลังกินข้าวเสร็จแล้ว เอ้ย เรากินข้าวเสร็จแล้ว เรากำลังจะเดินทางต่อ อีกกี่โลยาย
สี่สิบกว่าโล
สี่สิบกิโลนะครับ นี่เลย บรรยากาศเหมือนแบบแถวภาคเหนือเลยนะ แบบ ภูเขาเยอะมากนะ กินข้าวอร่อยมากเลย ผัดเผ็ดจระเข้ลาบต้ม <laughs> ไปต่อเลยนะ โอเคครับ โอ้ย เหนื่อยมาก ไม่เหนื่อยมากเท่าไหร่หรอก ขณะนี้เราก็อยู่บ้านแล้ว เพิ่งมาถึงแล้วนะครับ ก็ประมาณสองร้อยกิโลได้ มาถึงบ้านนี่ เดี๋ยวให้ดูหน้าไมล์นะ ว่าจะเท่าไหร่ ก็เดินทางทั้งหมดประมาณจากแต่เก้าโมง ตอนนี้ก็บ่ายสามแล้ว เพราะว่ามันพักบ่อยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ นี่เลย อันนี้ก็คือบ่ายสาม บ่ายสามสามสิบสามนาที เนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ก็ตีเป็นสองร้อยเลยนะ นะ ตีเป็นสองร้อยเลยแล้วกัน เพราะว่ามันไกล นะ ก็ ทริปนี้ก็ประทับใจแล้วครับ ได้ขี่มากับยายนะ ก็ดีเลย ก็วันนี้ก็ไม่คงไม่มีอะไรครับ อีกหน่อยผมคงจะได้ไปหาเพื่อนในละเอียด เดี๋ยวได้ถ่ายอีก อาจจะมีนิดนึงนะ คลิปเนี้ย ก็ ไปดูกันเลย ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้อยเอ็ดแล้วนะครับ นี่ ว้าว <laughs> เราก็ได้เดินทางมาจากอุบลจนถึงนี่แล้วก็ระยะทางก็ประมาณสองร้อยสามสิบกิโลนะ ก็เป็นที่สิ้นสุดนะครับวันนี้ที่เราเดินทางมาจนเย็นเลยนะเห็นไหม ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค เราก็เดินทางมาจนเย็นเลย เฮ้ย แต่ก่อนเราเคยมาเดินตรงนี้ด้วยนะตอนอนุบาล ใช่ มาเดินแล้วก็ไปดูพิพิธภัณฑ์ปลาปลาเหล็ก
อีกที่มึงจะสันหน้ากล้องทำไม
ครับ
ซิลเวอร์นาโน
โอเค <laughs> โดนนับแบน
เห็นไหมผิดพรบคอมพิวเตอร์
นี่ก็เอาเต็มๆนะ
ผิดพรบคอมพิวเตอร์
อะไรวะ ขบวนอะไรของเขา ก็ นี่นะครับ สวนสมเด็จพระศรีคลิคลิน
สีนครินทร์ไอ้เหี้ยสีคลิน
ไอ
มึงอ่านออกวะเนี่ย
สมเด็จสมเด็จพระศรีคีนนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ทริปหน้าจะไปไหนต่อ สวัสดีครับ สวัสดีดี
สวัสดีครับ
<laughs>